สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้หน่วยเรื่องวงจรชีวิตผีเสื้อกันนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆพูดกลอนตามคุณครูนะคะ ฉันเกิดจากไข่ ชื่อไข่ผีเสื้อ ฟังแล้วเหลือเชื่อ แต่จริงแน่นอน พอออกจากไข่ กลายเป็นตัวหนอน ตุ้มเตี้ยมสัญจร ชักเยื่อชักใย อยู่มานานวัน ฉันก็เปลี่ยนไป มีเยื่อมีใย มาห่อหุ้มฉัน กลายเป็นดักแด้ นอนแน่นิ่งพลัน อีกไม่กี่วัน กลายเป็นผีเสื้อ ใช่แล้ว ผีเสื้อนั่นเอง เด็กๆทราบไหมคะว่ากว่าจะเป็นผีเสื้อที่สวยงามได้ ชีวิตมันต้องผ่านขั้นตอนต่างๆมากมายเลย เราจะมาเรียนรู้วงจรชีวิตของผีเสื้อกันนะคะ วงจรชีวิตก็คือการพัฒนาการเจริญเติบโตเป็นขั้นตอนต่างๆตามลำดับขั้น แล้วก็เวียนมาเริ่มต้นซ้ำเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัฏจักรของผีเสื้อหรือวงจรชีวิตของผีเสื้อกัน มีทั้งหมด 4 ระยะนั่นเอง เริ่มต้นจากระยะที่ 1 ระยะไข่ ผีเสื้อจะบินไปวางไข่ที่มีอาหารของตัวหนอน ไข่มีลักษณะต่างกันขึ้นอยู่กับชนิดของผีเสื้อแต่ละชนิด บางชนิดมีรูปร่างกลม บางชนิดเป็นรูปร่างกรวย ไข่ใช้ระยะเวลา 3-5 วัน กว่าจะฟักเป็นตัวหนอนขึ้นมา ระยะต่อมาระยะที่ 2 ตัวหนอน ตัวหนอนจะกินอย่างแรกคือเปลือกไข่ของตน หลังจากนั้นเริ่มกินใบพืชจากขอบใบ การลอกคราบขยายขนาด 4-5 ครั้ง สีสันรูปร่างต่างกันไปตามชนิด ใช้ระยะเวลา 15 วัน จะกลายเป็นดักแด้ ระยะที่ 3 ระยะดักแด้ เด็กๆ เคยเห็นดักแด้ไหมคะ ดักแด้ก็จะมีรูปร่างลักษณะเช่นนี้นะคะ เมื่อตัวหนอนโตเต็มที่จะต้องมองหาสิ่งที่จะลอกคราบเพื่อเข้าดักแด้ ซึ่งไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ แต่ภายในมีการพัฒนาตลอดเวลา เป็นระยะสะสมอาหาร ระยะดักแด้ใช้เวลา 7-10 วัน ระยะที่ 4 ระยะตัวเต็มวัย ก็คือผีเสื้อที่สวยงามนั่นเอง เริ่มต้นนับตั้งแต่ออกจากดักแด้ ผีเสื้อสามารถอยู่ได้ประมาณ 2-3 วัน บางชนิดอยู่ได้ถึง 1-2 สัปดาห์เลยนะคะ แล้วเด็กๆรู้จักลักษณะรูปร่างของผีเสื้อไหมคะ ผีเสื้อเป็นแมลงที่สวยงาม ผีเสื้อมีหลากหลายสายพันธุ์ และเป็นแมลงที่มีมากเป็นอันดับสองในบรรดาแมลงทั้งปวง ผีเสื้อที่เราเห็นทั่วไปมักมีสีสันลวดลายที่สวยงาม แล้วเด็กๆทราบกันไหมคะว่า ผีเสื้อมีกี่ประเภท ผีเสื้อมีสองประเภทนะคะ คือผีเสื้อกลางวันและผีเสื้อกลางคืน มาดูลักษณะของผีเสื้อกลางวัน ลำตัวค่อนข้างยาวเรียว หนวดเป็นรูปตัววี ไม่มีขนปกคลุม ออกหากินในเวลากลางวัน ส่วนผีเสื้อกลางคืน ลำตัวอ้วนสั้น มีขนปกคลุมมาก และเป็นเส้นยาว เห็นได้ชัดเลย หนวดคล้ายเส้นด้าย ออกหากินในเวลากลางคืนนั่นเอง เด็กๆลองไปสังเกตผีเสื้อที่เด็กๆเห็นดูนะคะว่าเป็นผีเสื้อกลางวันหรือผีเสื้อกลางคืน เดี๋ยวเรามาสรุปวัฏจักรหรือวงจรชีวิตของผีเสื้อกันนะคะ เริ่มต้นจากไข่ ไข่ใช้ระยะเวลา 3-5 วัน มาเป็นตัวหนอน ตัวหนอนใช้ระยะเวลา 15 วันมาเป็นดักแด้ ดักแด้ใช้ระยะเวลา 7-10 วันมาเป็นผีเสื้อ หรือตัวเต็มวัย แล้วก็ออกไข่ต่อไปนะคะ สรุปได้ว่าวัฏจักรผีเสื้อมีทั้งหมด 4 ระยะนั่นเอง เด็กๆไปทบทวนแล้วก็จำมาด้วยนะคะ ก่อนจะจบให้เด็กๆทบทวนกลอนที่คุณครูสอนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ฉันเกิดจากไข่ ชื่อไข่ผีเสื้อ ฟังแล้วเหลือเชื่อ แต่จริงแน่นอน พอออกจากไข่ กลายเป็นตัวหนอน ตุ้มเตี้ยมสัญจร ชักเยื่อชักใย อยู่มานานวัน ฉันก็เปลี่ยนไป มีเยื่อมีใย มาห่อหุ้มฉัน กลายเป็นดักแด้ นอนแน่นิ่งพลัน อีกไม่กี่วัน กลายเป็นผีเสื้อ โอเค ขอให้เด็กๆไปทบทวนกลอนของคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ